สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชามนตาลีรัตน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุญธิกา โททุโยค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอกระบวนการพัฒนาแผนธุรกิจออนไลน์นะคะ เป็นธุรกิจออนไลน์การขายเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ ที่มาของธุรกิจออนไลน์นะคะ ธุรกิจออนไลน์นะคะ ยังเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมไม่เปลี่ยนแปลงยังเป็นที่นิยม และได้รับความนิยมเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ หลังจากทั้งจากผู้บริโภคและผู้ขาย การใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตทุกวันนี้นะคะ เป็นแนวทางที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนยุคนี้ที่ต้องการความรวดเร็วฉับไวและความสะดวกสบาย ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเวลาไหน ก็สามารถใช้บริการผ่านโลกออนไลน์ได้ง่ายๆ การขายเสื้อผ้าออนไลน์ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน ก็ไม่ต้องเสียค่าเช่าที่แสนแพงจนกำไรแทบไม่เหลือ ไม่ต้องสูญเสียเงินไปกับรายจ่ายยิบย่อย และจุดเด่นที่เหนือกว่าคือเข้าถึงผู้ผู้บริโภคได้โดยตรง อัปเดตสินค้าได้รวดเร็ว ขายสินค้าออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อัปเดตคอลเลคชันใหม่ล่าสุดได้ทันทีค่ะ ค่ะ การวิเคราะห์โอกาส อุปสรรค และแนวโน้มในการนำเสนอสินค้านะคะ หรือที่เรียกว่า สวอต นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นจุดแข็งนะคะ จุดแข็งของสินค้าของเราก็จะเป็นด้านเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดสูง มีสินค้าใหม่ๆอยู่เสมอ สามารถจำหน่ายสินค้าได้ให้กับลูกค้าทั่วประเทศ มีสต็อกสินค้าไว้ ผู้บริโภคเขามั่นใจว่าตนเองจะสามารถได้รับสินค้าอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ห้านะคะ เป็นกิจการขนาดเล็กใช้เงินทุนไม่มากค่ะ ต่อมานะคะจุดอ่อนนะคะ หนึ่งนะคะ เป็นสินค้าที่มีสินค้าทดแทนจำนวนมาก สอง มีต้นทุนเป็นค่าขนส่งสินค้าที่ค่อนข้างสูงนะคะ ต้องอาศัยบริษัทบริษัทขนส่งสินค้าที่เป็นผู้จัดส่งสินค้า ต่อมานะคะ โอกาส หนึ่งนะคะ เป็นตลาดสินค้าที่เสื้อผ้าแฟชั่นที่เปิดกว้างสำหรับผู้ประกอบการทุกรายทั้งรายใหญ่และรายเล็ก สอง ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ยึดติดกับแบรนด์ของสินค้านะคะ แต่จะเลือกซื้อสินค้าเพราะรูปแบบและคุณภาพ สาม แหล่งซื้อสินค้ามีต้นทุนหรือราคาที่ซื้อค่อนข้างต่ำนะคะ จึงได้เปรียบสูง ต่อมานะคะ อุปสรรค หนึ่งนะคะ ในบางครั้งอาจเกิดปัญหาการขาดแคลนสินค้าบางอย่าง เพราะร้านของเราไม่ได้เป็นผู้ผลิตเอง ผู้ผลิตอาจผลิตสินค้าไม่ทันกับความต้องการของกิจการนะคะ สองนะคะ สินค้าประเภทนี้มีคู่แข่งทางตรงและทางอ้อมจำนวนมาก สาม มีคู่แข่งจำนวนมากนะคะ ทั้งรายเล็กและรายใหญ่ สี่ ลูกค้าบางรายอาจไม่ชอบรูปแบบของเสื้อผ้า ค่ะแนวโน้มในการนำเสนอสินค้าการธุรกิจออนไลน์นะคะ ค่ะการตลาดบนโลกโซเชียลลดลงนะคะ แม้สังคมออนไลน์บนโลกโซเชียลจะเป็นที่นิยมของกลุ่มคนทั่วไป แต่นักการตลาดนะคะจะลดความสำคัญของการ advertising ลงมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ หรือ Instagram นะคะ เทรนด์ที่นักการตลาดให้ความสนใจได้แก่ Marketing เป็นต้นนะคะ โดยเฉพาะการอัดคลิปวิดีโอที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะคะ ดังนั้นจึงมีการสร้างคอนเทนต์เพื่อเพิ่มยอดขายสินค้าให้มากขึ้น โดยจะสร้างคอนเทนต์ที่อยู่ที่ช่วงวัยที่เป็นกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่สนใจ ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่หันมาสนใจสินค้า แล้วก็สามารถเพิ่มยอดขายได้มากขึ้น กลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะคะ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราจะเป็นผู้หญิงที่อยู่ในช่วงวัยเรียนนักศึกษาไปจนถึงวัยทำงาน เนื่องจากสินค้าของเราเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นที่มีสไตล์ใหม่เสมอ และมีราคาถูกช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ค่ะ ภัณฑ์ที่นำเสนอนะคะ ร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นกางเกงยีนมีช่องทางการจำหน่ายสินค้าหลักคือช่องทางออนไลน์ เปิดเป็นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โดยเสื้อผ้าส่วนใหญ่นะคะ ที่ขายเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นในกระเป๋าสีขาวสีผม
กลยุทธ์การกำหนดราคานะคะเอ่อจะใช้กลยุทธ์การตั้งราคาแบบตั้งราคาแบบ Competition Pricing ตั้งตั้งราคาให้ต่ำกว่าคู่แข่งขันเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้แตกต่างจากคู่แข่งขันในการกำหนดราคา มีการไปค้นหาทางแพลตแพลตฟอร์มต่างๆ ทั้ง Shopee และ Facebook นำมาเปรียบเทียบราคา เพื่อให้ตรงกับคุณภาพของสินค้า ราคาที่ขายต้องต่ำกว่าราคาที่ขายในห้างหรือร้านต่างๆทั่วไป แต่จะต้องคำนึงถึงกำไรที่ได้นะคะในการขายสินค้าด้วยว่าได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าและเหมาะสมแก่การลงทุนหรือไม่ค่ะ ค่ะ กลยุทธ์ด้านช่องทางและเครื่องมือในการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ช่องทางการจัดจำหน่ายของธุรกิจมีอยู่หนึ่งช่องทางก็คือช่องทางการตลาดออนไลน์ สื่อออนไลน์ได้แก่ Facebook นะคะ โดย Facebook นั้นจะมีผู้ใช้งานในประเทศไทยอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านคน และส่วนมากจะอยู่ในช่วงวัยเรียนและวัยทำงาน ในช่วงอายุนี้นะคะ เป็นช่วงที่ต้องการสินค้าในการสวมใส่ ซึ่งข้อมูลในจุดนี้ทำให้การยิงโฆษณาได้ถูกกลุ่มเป้าหมาย เป็นการใช้ต้นทุนที่คุ้มค่าและถูกจุด ส่วนผลผลลัพธ์นั้นจะอยู่ที่การเข้ามาชมตัวผลิตภัณฑ์จากเพจ ซึ่งยิงโฆษณาขึ้นเพื่อให้ปรากฏตัวสินค้าค่ะ กลยุทธ์การส่งเสริมการตลาดสำหรับธุรกิจออนไลน์นะคะ มีสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าในไลฟ์สดหน้าเพจ Facebook ค่ะสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อในไลฟ์สดผ่านทางช่องทาง Facebook นะคะ จะทำการจัดส่งฟรีค่ะ เมื่อซื้อสินค้าจำนวน สาม ตัวขึ้นไปค่ะ หรือลูกค้าที่ซื้อผ่านทางไลฟ์สดจะได้สินค้าในราคาที่ถูกกว่าการสั่งปกติค่ะ ค่ะ ผลลัพธ์สำหรับแผนธุรกิจออนไลน์นะคะ ผลลัพธ์สำหรับแผนธุรกิจออนไลน์นี้นะคะ จะมีการวัดผลและประเมินผลสำสำหรับธุรกิจออนไลน์ค่ะ คือการวัดการเข้าถึงของลูกค้า และการกดถูกใจและผู้ติดตามเพิ่มขึ้นในเพจ Facebook ค่ะ นี่ก็คือหน้าเพจของเรานะคะใน Facebook ค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ